เนี่ยเนาะ
อ่าจริงอ่ะความฝันเองก็ชอบเอง
ค่ะ
อืม
แล้วก็สี่สี่หนึ่งเนาะคุณยายมักเมื่อกี้นี่
อืม
ก็ได้มาให้คุณยายใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะเป็นสี่หนึ่งสี่
เออ
อืม
ค่ะกับว่าแน่เนาะบ่เทื่อมาหามนะคะ
อืม ครับ
อืม
ยายนั่น
แต่ความฝันเองก็เลยชอบไปเอง
ครับ
ผิดถูกที่ทำยังไงก็ฝันอย่างนั้นก็ชอบ
ค่ะ
อืม
อย่าง
แต่ว่าบ่ฝันเห็นตาพร้อมอีกเลยแม่นบ่ค่ะงวดนี้
ยาย
ไม่ฝันอย่างว่าไม่เห็นแต่พ่อมาเลย
โอ้แปลก
อืม
เงียบ
ๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าแปลกเด้แต่ว่าคุณยายฝันว่าได้ของแต่ตองวดเลย
เออ
แต่ว่า
เหมือนงวดที่ผ่านมาฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ฝันแบบ เขาเอาของมาให้อย่างนี้ เองมันลกห่วง
ค่ะ
คนมาหลายเลยแล้วก็มีคนมาไอ้ไอ้ทูนมันก็มานั่งแอบที่ข้างนี่ ข้างหลังนี่
อืมครับครับ
ไอ้แอดก็มา
ครับ
อืม
ก็เลยฝันขนาดเอง
อ๋อ
ฝันว่าเขาเอามะม่วงมาให้ไอ้ทูนมันก็มาเอสมันก็มาทางนี้ไอ้ทูนมันมาทางนี้
อ๋อ อ๋อครับ
เออ ไอ้เองก็เลยนั่งอยู่ในกลางนี่
อืม ครับ
ก็เลยฝันขนาดเลยหายหยับไปเลยไม่ฝันอีกดอก
ค่ะ
อืมมันจิออกเหรอยายเนาะ
บ่แม่นอยู่ดอกบ่เนาะ
เออ
ฝันไอ้ในทูนมันก็จะถูกเหรอ
ค่ะ
เออเนี่ย
เอออีเอสอีกได้ไม่เคยฝันเห็นไอเอส
แต่ว่ายายที่ว่า
ไม่ใช่คนตายเลยนี่ฝันเห็นคนดีนี่ไม่มี
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ตายหรอก
อืม
ไม่แน่อาจจะไม่มีศูนย์เนาะ
เออใช่
ค่ะ
อืมว่ะ
ใช่
แต่ว่าอาจารย์มีสองศูนย์
นี่มันคัดกันก็
อืมว่ะ
ค่ะ
ความฝันยายเนาะ
อืม
ยายไม่ได้ฝันเห็นคนตายแต่ว่าอาจารย์ให้สองศูนย์
ไม่ฝันเห็นคนตายเลยหมดนี่
หรือว่าก็แนวทางที่ให้มาถูกแล้วเพราะว่าได้บกม่วงเนาะค่ะเนาะได้บก
เออ
อืม
ม่วงหาหน่วยหาลูกนะคะ
ม่วงห้าลูกเล็กน้อยเอามาให้ มันกระทิกกระแวงเล่นมาอย่างงี้ มันก็
อืม
ค่ะ
เพราะมันกระแวงไงขนาดนี้
อืมครับ
เล็กน้อยผู้ชาย
เด็กหน่อยผู้ชาย
อืม
อ้วนนี่นี่ยาย
อ้วนขาวเปาะๆอืม
อืม
อยู่ก็โรงใจ
อยู่ก็ร่มไทรนะนี่
ใส่โรงเรียนอีกนี่นะ
ค่ะ
อืมก็ว่าเป็นภูมิแดงดียายตรงนั้นนะ
เขาว่าแรงดี
อืม
โรงใจเขามี
เจ้า
ศาลดีนะ
มีเนี่ย
อืม
แล้วก็มีจอมปลวกใหญ่ๆเนาะ
เออเขาอยู่ตรงไหน
อืมเจ้าที่แรงนะตรงนั้นก็ยายเนาะ
อืม เองก็เลยรับเอามะม่วงก็มาหลังหัวเราะ
ครับ
อืมเอาแต่หันหลังกัน
ค่ะคุณยายได้รับแล้วเนาะ
เอาแล้วมะม่วงนั่นจับแล้วมันกันนั่งถือดูหัวเราะ
ค่ะ อืม
อืม
หัวเราะก็มันมันก็ไปลิบ
ค่ะ
หันหลังไปลิบ
บ่แม่นอยู่ดอก
เออแล้วมีไอ้ทุนมันมาอยู่ตรงนี้อีก
ค่ะ
อืม
นั่งหันหน้าอย่างนี้แหละไอ้ทุนมาอยู่สิ่งนี้ ถ้าสิ่งนี้ก็แย่อ่ะ อยู่อยู่ในกลางนี่มันมาจากไหนกันนี่ว่างี้
อืมครับ
ก็เลยบุญนี่สองคนอยู่มาจากไหนกันกูมานั่งอยู่ในกลางนี่ ว่ะ
อืม
อืม
นั่งหันที่ข้างให้กันอย่างนี้ยาย
เออนั่งอย่างนี้เลยนี่ ทุนมาอยู่ทางนี้
อืมค่ะ
แยกมันมาอยู่ทางนี้เองก็อยู่ในกลาง
โอ้ข้างทั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ
อืมค่ะ
ไอ้เด็กน้อยมันก็ไปลิบ
อืม เดี๋ยวก่อนจะไปนั่นนั่นเด็กน้อยบอกว่าเลขออกเลขพี่เลขน้องนี่ยาย
อ่า มันมันด่าเล็กเกี่ยวพี่น้อง
อืมครับ
ผิดกันหรอก
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี เขาตีให้ ตำราน่ะเขาบอกว่า ถ้าเด็กน้อยนั่นเอามะม่วงมาให้น่ะเขาตีเป็นเลขหกเจ็ดว่ะเขาว่ามาอย่างงี้
โอ
เอ้อ
เขาโทรมาบอก
ค่ะ
เออ
ตรงกันเลยกับที่คุณยายแปล
เออ เออ
ค่ะ
อืม
มันตรงกันกับไอ้เลขความฝันคุณยายหนึ่งสี่ห้ากับหกเจ็ดนี่น่ะ
เออ
อืมตรงกันหกเจ็ด
เออหกจิต
อืม แล้วก็ความฝันยายนี่มันตีได้อย่างเดียว อันที่ว่ายายเห็นอันยายแอดก็ลงทุนนั่นเพราะว่า เลขเลขที่มันจะออกพี่น้องที่ยายแปะมาน่ะมันถูกแล้ว ก็เห็นยายแอดก็เลยออกอย่างนี้นะ
เออ
อันเลขที่เขาบอกเองนะมันถูกแล้วเขาก็เลยให้ให้เห็นลงทุนกับยายแอดอย่างนี้
อ๋อ
เหมือนเข้ามาย้ำนะบอกว่าตรงนี้นะถูกแล้วอย่างนี้หรือเปล่า
เออถูกว่ะถูกกันที
อืม
หกเจ็ดนี่หลัง
หกเจ็ดนี่ก็เลขดังอยู่เลยยายเนาะ
หลังเอา
เมื่อกี้มันออกหยังเจ็ดหกบ่พี่หรือหกเจ็ด
มันออกหกเจ็ด
โอ้บ่แน่อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ <chuckles>
แต่ว่า
จะมาเจ็ดหกก็ได้
เนาะ
มันมัน
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นแล้วหกเจ็ดนะยาย
อืม
มันสองงวดมาแล้วนี่แปดหกเจ็ดนะ
อืม
บ่แน่เนาะค่ะ
อืมอืมไม่แน่อาจจะกลับมาออกอีก
โอ้ยมันออกอะไรก็ออกได้
ครับเพราะว่าแต่ก่อนก็เก้าเจ็ดมันออกบ่อยจนยาย
เออ
อืม
ออกเจ็ดออกเลย
อืมครับงวดนี้ดีแต่เนาะอาจารย์ท่านพูดไวเนาะยายเนาะ
ดีเลยท่านพูดวันนี้ท่านก็มาเพิ่งกระจบไป
อ๋อท่านก็พูดแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรอ๋อครับครับ
อืม ไม่พูดไม่พูด
ค่ะ
พูดแต่วันก่อนนู่น
อืม
พูดแต่พูดวันโทรไป
อืมพูดวันที่ว่าโทรไปหาแอดมินวันก่อนเนี่ยนะ
เอ อไม่ไม่พูดอีกหรอก เมื่อคืนท่านก็มา
อืม อืม
ฮะ
ค่ะ อันเลขความฝันคุณยายกับเลขปู่นี่ตรงกันเลยนะคะ
เออ
ของคุณยายหนึ่งสี่ของปู่นี่สี่หนึ่งนะคะ
อืม
อืม
คุณยายก็ได้ไปแล้วเนาะใบหนึ่งเนาะค่ะ <chuckles> สี่หนึ่งสี่
ครับ อืม
เออ
ความฝันนั่นหนึ่งสี่ห้าเลขอาจารย์นั่นสี่สี่หนึ่ง
ค่ะ
จะว่าบอกอัน
เออ
โค้งสุดท้ายนั่นสองศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าหลังๆนี่ทำไมท่านบอกแต่เลขสองตัวเนาะยายเนาะ
ยังว่าตามตัวท่านไม่มีบอกเลย
อืม
ส่วนมากมันสิมาสองตัวหลายกว่าสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ก็ มันก็เคยจะถูกสองตัวท่านได้นะไอ้สามตัวมันก็ไม่ค่อยถูกนะเดี๋ยวนี้
อืมครับ ท่านบอกแต่เลขสองตัวถูกแล้วว่าท่านก็เลยบอกแต่สองตัวอย่างนี้นี่ยาย
เออเห็นยังไงเลย
อืมครับ แต่ว่าตั้งแต่ยายยังไม่ออกกล้องนี่ท่านบอกสามตัวถูกบ่อยเลยเนาะ
เออสามตัวท่านถูกเรื่อยดิ
อืมครับ ยายมีหมากกินไหมครับ
มาแค่เจ็ก ไอ้ดู เจ็กลูกถึงไหนพอได้กินเลย
อืม ยังเหลือกินอยู่เลยเนาะยายเนาะ
เออมีพอกินอยู่
เดี๋ยวก็ มารอบหน้าเดี๋ยวจะซื้อหมากมาฝาก อืมครับที่นี่ก็รอแต่ยายนี่เอาไอ้ที่ว่าลอตเตอรี่นั่นที่ว่าได้มานี่ลองเอานอนทับดูเนาะยายเนาะ
อืม
ซบฝันดี
เออก็ซื้อแล้วเลยไม่เห็นแหละเอาเสียง ซื้อมาจะมาวาน
ตัวไหนใหญ่ตัวที่ยายซื้อนะ
อ่า
ห้าสี่คุณยายซื้อห้าสี่
ห้าสี่
อืมครับ
แต่ว่าของเฮาน่ะหนึ่งสี่ให้คุณยายเอาไปเสี่ยงนำเนาะที่คุณเฮาซื้อมาให้
อืม
ไม่ใช่ห้าสี่หรอกสี่ห้า
อืม อ๋อสี่
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
อ่า
ค่ะ
ความจริงนั่นยายอยากได้หนึ่งสี่ห้า
เออมันไม่ได้ไม่มี
ดังดีแต่ถอน
รถอะไรคือดังเด้อ
ตรงทะเบียนบ้านเราก็ หนึ่งสี่ห้า
เออทะเบียนบ้านแอดมินหนึ่งสี่ห้านะคะ
<laughs> อืม
อืม
ทะเบียนบ้านพอดีเลยได้กลับบ้านอ๋อทะเบียนบ้านที่อยู่อุบลนะ
เออใช่
อ๋อทะเบียนบ้านที่อยู่อุบลหนึ่งสี่ห้าตรงกับตรงกันก็เลยความฝันยายเลย
อืม
อืมพอดีแต่กลับบ้านพอดีงวดนี้ไม่ใช่ไม่จอกไอ้หนึ่งสี่ห้านี่ยาย
เออมันออกมาโสเฮ
เออ ประกอบกับฝันดีนั่นนะยายเนาะ
ดีเลยดิ อืม
อืมครับ
มันออกมาก็ดี
ครับ
ตรงกันกับความฝัน
อืม วันนี้ก็วันที่สิบสามแล้ว ถ้าว่ายายฝันดียังไงนี่เอาอันนั้นลอตเตอรี่ถ้าว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี่ฝันดีก็โทรบอกแอดมินนะเด้อยาย
เออ
อืมเผื่อ
ไอ้ที่ฝัน
ครับ เผื่อว่าฝันได้กินได้อยู่เนาะยายเนาะ
เออ เออเพื่อว่าใครเอาอันนั้นนี่มาให้ เอาของมาให้
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายโค้งสุดท้ายนะคะ มีปู่เพิ่มมาสองศูนย์ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ